สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็มาพบกันนะครับในวันเสาร์นะครับ สิบแปด มิถุนายนนะครับ วันนี้นะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่ฟุตบอลน้อยนะครับ เพราะว่าฤดูกาลยังปิดอยู่นะครับ วันนี้หลักๆนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็จะเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์แล้วก็ฟินแลนด์นะครับผมอ่ะไปดูที่อ่าคู่แรกก่อนนะครับจะเป็นไอร์แลนด์นะครับก็หยิบมาหนึ่งคู่วันนี้จะเป็นสลิโก้โลเวอร์ครับ เจอกับฟินฮาร์ฟนะครับ ทั้งสองทีมนะครับเป็นสองทีมที่ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เลยในตอนนี้นะครับสลิโก้เจ้าถิ่นนะครับ ชนะเกมเดียวจากเจ็ดเกมหลังสุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยวันนี้ค่อนข้างดูดีกว่าทีมเยือนอยู่เยอะเหมือนกันเพราะว่า ฟินฮาร์ฟเนี่ยอยู่อันดับรองบ๊วยแล้วก็เพิ่งจะมีแค่ สิบเอ็ดแต้มครับจากสิบแปดเกมผลงานแย่มากนะครับ ชนะเกมเดียวเท่านั้นจากสิบสองเกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไปกระจุยกระจายเลยนะครับ ปัญหาหลักเลยคือเรื่องของเกมรับนะครับที่เสียประตูค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วก็เกมรุกก็ถือว่าเป็นทีมที่วางผลได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับก็ดูแลคิดว่าอาการน่าเป็นห่วงนะครับถ้าเทียบกันแล้ววันนี้แน่นอนว่าปอนต่อปอนครับทางฝั่งของสลิโก้ดูดีกว่าค่อนข้างชัดมากๆแล้วก็ เล่นในบ้านด้วยวันนี้นะครับราคาเปิดมาวันนี้ให้สลิโก้ต่อครึ่งลูกเองถือว่าลุ้นได้อยู่นะครับก็ให้เลือกเชียร์ที่ สลิโก้โลเวอร์ละกันนะครับ <coughs> ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูกันที่ฟินแลนด์นะครับก็จะเป็น เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับเจอกับโอลูนะครับ ก็เฮลซิงกิผลงานยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เป็นอันดับสองนะครับยี่สิบหกคะแนนเท่ากับ คู บี เอส นะครับผลดีมากนะครับไม่แพ้ใครมาติดต่อกันเก้าเกมรวดแล้วแล้วก็ชนะได้ถึงเจ็ดเกม ผลงานดีมากๆนะครับโซโนลูอยู่อันดับสี่ก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ว่าแต้มค่อนข้างห่างนะครับถึงผลงานจะค่อนข้างใช้ได้แต่ว่าถ้าเทียบกันเรื่องของคุณภาพทีมกับศักยภาพฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่า เจ้าถิ่นแข็งแกร่งกว่าชัดเจนแล้วก็สถิติการพบกันที่นี่นะครับยามเจอกันบ้านของเฮลซิงกิก็เป็นเฮลซิงกิชนะได้ตลอดแล้วก็ชนะขาดด้วยนะครับสาม สามเกมหลังสุดเนี่ย สามหนึ่ง สี่ศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับซึ่งวันนี้ราคาเปิดมาก็ให้เฮลซิงกิต่อ หนึ่งจุดสองห้า ก็เชื่อว่าวันนี้ยังน่าเลือกต่อไปที่เฮลซิงกินะเชื่อว่าชนะได้แหละส่วนจะยิงขาดไหมอันนี้ต้องลุ้นกันนะครับ สรุปแล้วสองคู่วันนี้นะครับให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ สลิโก้โลเวอร์ครับแล้วก็มี เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ